เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัว
ห้องออกซิเจน สีส้ม สีส้ม เฮ้ย อย่า อย่านะสีส้ม โอเคสีขาวอยู่ เป็นพยานให้เราด้วยนะ โอเคสีส้มน่าจะไม่ใช่นะครับ โอเค ทำเคสข้างบนก่อน ดาวน์โหลดไฟล์ โอเค ด้านล่างนะครับ เราต้องรีบไปก่อน ห้องแอดมิน ดาวน์โหลดสัญญาณ สีส้ม หวังว่าจะไม่ใช่นะเพื่อน อาจจะไม่ใช่นะครับ สีส้มเนี่ย เพราะเขาก็อยู่กับเรานะครับ ที่ห้องออกซิเจน ทำทาร์ตก่อน โอเค ฝนตกแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ห้องแอดมินนะครับ ท้าชุดแรกเกือบเสร็จแล้ว โอเค ครั้งเดียวผ่านเลย เสร็จไปแล้วนะครับ เราอยู่กับสีส้ม เอ้ย ไอเวร